จะกลับมาเล่นละครเมื่อไหร่ บ้านสวน อ๋อม อรรคพันธ์ หลังคนสนิทเผยแล้วจะกลับมาเล่นละครเมื่อไหร่ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ ที่กำลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ หลังจากห่างหน้าพักเบรกงานละครไปพักใหญ่ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความเป็นห่วง และถามไถ่อาการป่วยเป็นจำนวนมาก ล่าสุด 25 พฤษภาคม 2566 กีตาร์สิริพิษ ซึ่งเป็นพี่สาวคนสนิทของอ๋อม อรรคพันธ์ ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของน้องชาย อ๋อม อรรคพันธ์ ผ่านไลฟ์สดของตัวเอง โดยกีตาร์สิริพิษเผยว่าอาการป่วยของอ๋อมตอนนี้โอเคสุขภาพดีขึ้นมากๆ สดชื่นขึ้นตามลำดับ ซึ่งหลังจากนี้ตัวเองจะพยายามบิ้วและขอร้องอ๋อมให้มาเล่นละครในปีหน้าคาดว่า ไม่ใช่ปีหน้าก็ปีถัดไปรอให้อ๋อมมา confirm อีกทีพร้อมฝาก ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นห่วงพี่อ๋อมและคิดว่าอีกไม่นานประมาณปีหรือ2ปีอ๋อมคงได้กลับมาร่วมเล่นละครกับช่อง7เหมือนเดิม ด้านแฟนคลับถล่มข้อความให้กำลังใจกีตาร์ได้พูดกลางไลฟ์ว่า ไม่ต้องให้กำลังใจแล้ว พี่อ๋อมหายดีแล้ว อย่างไรก็ดีคงต้องติดตามกันต่อไป สำหรับประวัติส่วนตัวอ๋อม อรรคพันธ์มาศปัจจุบันอายุ 38 ปีเกิดวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2528 เป็นนักแสดงชาวไทยมีชื่อเสียงจากละครเรื่อง พระจันทร์ลายพยัคฆ์ซึ่งยังทำให้เขาได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น อีกด้วยสังกัด ช่อง 7 HD อ๋อม อรรคพันธ์เป็นบุตร คนโตจากพี่น้องสองคนเขาจบศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนดาราคามระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง และระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพสาขาโฆษณาเริ่มอาชีพ ในการวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาถ่าย MV จากนั้นได้ แสดงละครเรื่องแรกในบทสมทบกับละครทางช่อง3เรื่องรักซ่อนแค้น และรับบทตัวรองและบทร้ายจนได้บทเด่นเรื่องแรกเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น และรับบทพระเอกครั้งแรกในเรื่องสาวใช้ไฮเทคกับสังกัดดาราวิดีโอ โดยแสดงคู่กับวรัทยา นินคูหา จนมาเป็นที่รู้จักจากบทหลวงอัครเทพวรากร ในละครทวิภพต่อมาปี 2560 แสดงในซีรีส์ภารกิจรัก เรื่องราชนาวีที่รักรับบทเป็นเรือเอกจิรวัฒน์สุขปลั่ง